อ่ะตัวผมนะครับก็ได้ทำการอ่านจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ SAKAMOTO Days เล่มที่หนึ่งนักฆ่าในตำนานนะฮะลิขสิทธิ์เป็นของพี่ Luckpim อ่า Publishing ภายใต้ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากชูเอชะนะครับอ่าตามนี้ปึ๊บปึ๊บราคา เก้าสิบห้า บาทนะครับแล้วก็อ่าแนวเรื่องแอคชั่นสิบห้าบวกนะครับแล้วก็จะเป็นของ Shonenjump .com อย่างนี้นะครับนานๆทีเนี่ยเราจะได้เห็น Luckpim เขา LC ของ Shonenjump มานะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะไปอยู่ของค่ายสยามไม่ก็พี่เนทมากกว่านะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นก้าวแรกสู่สังเวียนเอ้ยไม่ใช่ก้าวแรกครั้งสำคัญเลยนะครับที่เราจะได้เห็น Luckpim เนี่ยเขาได้ทำการ LC แนว Shonenjump มามากขึ้นนะครับถามว่าผมก็รู้สึกดีไหมรู้สึกดีใจนะครับที่เขา LC ของ Shonenjump มามากขึ้นนั่นก็เพราะว่าผมยังคิดอยู่นะครับว่าถ้าไอ้เรื่อง SAKAMOTO Days เนี่ยไปอยู่กับพี่สยามเนี่ยแม่งจะต้องมีปัญหาเรื่องการทำรูปเล่มแน่นอนนะครับผมเชื่อได้เลยว่ารูปเล่มเนี่ยเขาอาจจะทำแนวของไคจูหรือไม่ก็อัพราคาขึ้นให้มันเป็นแบบหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบอย่างนี้นะครับก็เอาเป็นว่าดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ของ Luckpim นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการหาขาดสต็อกอะไรก็อันนั้นค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับแต่โดยรวมก็คือรูปเล่มเนี่ยถือว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเก้าสิบห้าบาทได้กินลีดได้ดมได้จับได้สัมผัสโอ้คือโคตรฟินนะครับฟินมากๆนะฮะ นี่ขอสัมผัสรูปทีนึงนะครับของ Luckpim เป็นมงคลนะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับนะก็นี่จะเป็นปกในอย่างนี้นะครับปกใน SAKAMOTO เดย์ยูโตะซูซูกิปุ๊บแล้วก็นี่นะครับ Family Daily Life นะฮะก็ถือว่าหน้าปกด้านในเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะครับสีเหลืองตัดดำนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นสีดำตัดเหลืองอย่างนี้นะครับเออสวยดีสวยดีใช้ได้นะครับรูปเล่มของ Luckpim นี่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่าปึ๊บเปิดเนื้อเรื่องมาปึ๊บโอเค ด้านในก็ตามนี้นะครับสกาโมโต้เล่มที่หนึ่งนักฆ่าในตำนานลายเส้นนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้เออน่าสนใจน่าติดตามดีนะแล้วก็ตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกและน่าสนใจมากนะนะครับแต่มันจะสนุกและน่าสนใจขนาดไหนก็ลองไปฟังรีวิวผมแล้วกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินเลยนะครับอ่าเปิดเนื้อเรื่องมาปุ๊บก็จะเป็นเหมือนร้านขายของชำนะครับอ่าแล้วนี่ก็เป็นกลุ่มเด็กมันเล่นอะไรกันไม่รู้อันนี้ก็จะเป็น SAKAMOTO เดย์นะครับอ่าเปิดเนื้อเรื่องมายังไม่มีอะไรนะครับปุ๊บตอนที่หนึ่งนักฆ่าในตำนานอ่ะเปิดมาหน้านี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเกริ่นประมาณว่าในอดีตเคยมีนักฆ่าไร้เทียมทานนะครับนามว่าซากาโมโตะทาโร่นะครับแต่ผมจะขออนุญาตเรียกว่าซากาโมโตะแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอ่านง่ายดีนะครับอ่าอันนี้ที่คุณเห็นนะครับมันก็คือซากาโมโตะนะครับที่มันเป็นแบบวัยหนุ่มวัยอ้อๆอยู่อะไรแบบนั้นนะครับคือหน้าปกเนี่ยก็นี่จะคือซากาโมโตะในวัยที่มันแบบเกษียณตัวเองแล้วนะครับอ่ะอันนี้ spoil หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆมันเกิดมาแบบนี้ก็อ่ะลองดูต่อไปนะครับปุ๊บมันโผล่มาแล้วเจ้าซากาโมโตะฆ่ามันฆ่ามันอะไรอย่างนี้นะครับก็คือไอ้ซากาโมโตะเนี่ยคือมันเป็นนักฆ่านะครับที่มีค่าหัวสูงแล้วก็มีแบบมีอิทธิพลมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นแบบเป็นที่เกรงกลัวสำหรับองค์กรต่างๆที่ไอ้ซากาโมโตะเนี่ยจะไปฆ่ามากๆนะครับอ่ะแต่มาวันหนึ่งนะครับ ปุ๊บอ่าเข้าร้านสะดวกซื้อปุ๊บเจอสาวแล้วก็เกิดอาการปิ๊งสาวนะครับแล้วก็ได้ทำการอำลาวงการนักฆ่านะครับแล้วก็แต่งงานแต่งงานปุ๊บก็มีลูกนะครับและแล้วนะครับจากที่ภาพลักษณ์เนี่ยเราจะได้เห็นซากาโมโตะในวัยหนุ่มที่มันหล่อๆแบบนี้ใช่ไหมพอหน้าต่อมาเท่านั้นแหละปุ๊บ โอ้ ซากาโมโตะกูกลายเป็นคุณลุงพุงย้อยเลยนะครับมึงดื่มเบียร์เยอะใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับก็คือแบบโอ้หมดกันเลยภาพลักษณ์ที่เราได้เห็นซากาโมโตะเมื่อต้นเรื่องเมื่อกี้นะครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นแบบเหมือนเรื่องอนาคตแล้วนะครับอันนี้คือเหมือนจากที่ตอนแรกมันเป็นนักฆ่ามันก็จะผันตัวมาเป็นเหมือนพนักงานขายของอะไรแบบนั้นนะครับเป็นแบบ Delivery นะฮะอ่าไอ้ส่วนในตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลูกน้องเก่าของไอ้ซากาโมโตะที่เคยทำงานร่วมกันนะครับมันก็ได้รับคำสั่งมาให้มากำจัดไอ้ซากาโมโตะทิ้งนะครับอ่าตามนี้มันก็จะเกริ่นประมาณอย่างนี้ก่อนนะฮะอ่าตามนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับหน้าแรกลืมบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าซากาโมโตะเนี่ยมันจะได้อำลาวงการนักฆ่าไปแล้วก็ตามนะครับแต่มันด้วยความที่ว่ามันมี skill ที่ยังติดตัวอยู่นะครับคือ skill มันยังไม่ได้จางหายไปไหนมันก็ยังแบบสามารถที่จะใช้ skill นักฆ่าออกมาได้นะครับอ่าแต่ไอ้ซากาโมโตะเนี่ยมันก็เลือกที่จะไม่ฆ่านะครับอ่าเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันหน้าต่อไปนะครับอ่านี่นะครับมันก็ไม่ได้ฆ่านะอันเนี้ยคือมันก็เหมือนแค่นี่เฉยๆนะครับเหมือนแค่ขู่แค่ขู่อะไรแบบนั้นนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนักฆ่า esper ชื่อชินนะครับอ่าก็มาพบกับคุณซากาโมโตะนะครับเพราะว่าเป็นลูกน้องเก่าอย่างที่บอกไปนะฮะ ปุ๊บก็อ่าถูกซากาโมโตะตบหน้าไปทีนึงนะครับอืม นะครับไม่ใช่อะไรมันก็การที่ไอชินเนี่ยมันเข้ามาทักทายซากาโมโตะมันก็เหมือนเป็นการมาสอดแนมนะครับก่อนที่เขาจะลงมือฆ่านะฮะอ่าตามนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเล่ากันไปเล่ากันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่านี่ก็มีสายโทรไปถึงไอ้องค์กรที่มันได้ทำการจ้างฆ่าไอ้ซากาโมโตะแล้วนะครับไอ้องค์กรเนี้ยมันก็เป็นองค์กรหนึ่งที่เคยแบบว่าไงอ่ะ เออที่ซากาโมโตะเนี่ยมันเคยร่วมงานด้วยนะครับแต่มันแบบทำผิดกฎทำผิดขนบธรรมเนียมของเขาก็เลยต้องสังหารทิ้งปิดปากอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะก็ได้ทำการสั่งให้นี่มาฆ่านะครับอ่าแล้วพอไอชินมันก็เข้ามาถูกไหมฮะปุ๊บก็เข้ามาปุ๊บไอทำการควักปืนมายิงใส่ไอซากาโมโตะหนึ่งทีปึ้งไอนี่นะครับแต่ด้วยความที่ว่าไอซากาโมโตะเนี่ยมันเป็นพระเอกนะครับ skill พระเอกทำงานปุ๊บนะครับอ่าหลบหลีกหลบอะไรแบบโอ้โหหลบแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ได้ทำการปึ้งปึ้งนี่ครับเตะไอชินไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหเตะให้เด็กมันดูนะครับตามนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าไอชินเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับ skill ของซากาโมโตะนะครับเพราะว่ามันเป็นนักฆ่าที่มีฝีมือมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะลาวงการไปแล้วแต่ก็ยังโหดอยู่นะครับอืม อ่ะตามนี้นะครับไอชินก็ทำงานล้มเหลวนะครับก็เลยอ่าโดนไล่ออกอะไรแบบนั้นนะครับตัดภาพมาที่ซากาโมโตะนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหร้านสะดวกซื้อมึงมีแต่อาวุธปืนหรือไงวะเนี่ยอันนี้มันก็จะเหมือนเป็นของที่มันเก็บสะสมไว้นะครับในกรณีที่มันแบบจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ปึ๊บอ่าอ่าส่วนฉากนี้นะครับมันก็จะเป็นฉากที่ไอชินนะครับก็ต่อสู้กับไอพวกองค์กรชั่วนะครับปึ๊บแต่สู้ไปสู้มาสู้ไม่ได้นะครับไอซากาโมโตะเนี่ยมันก็ได้ทำการเดินทางมาช่วยนะครับช่วยรุ่นน้องนะฮะอ่าคุณซากาโมโตะนะครับปึ๊บก็โผล่มาหัวมาแล้วเหรอไอซากาโมโตะเชือดมันปึ๊บนี่นะครับพระเอกก็โชว์ skill พระเอกไปหลายดอกนะครับเรียกได้ว่าไอ้แก๊งองค์กรชั่วนี่แบบโอ้โหกลายเป็นหมาเลยนะครับคือแบบจากที่ตอนแรกดูมีบารมีโหดๆใช่ไหมกลายเป็นหมาทุกตัวแล้วตอนนี้นะครับอ่าซากาโมโตะมันก็จะเป็นแบบตัวละครที่หน้านิ่งๆครับเลือดเย็นแบบไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาอ่ามีฉากแอคชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ผมว่าไม่นิดหน่อยแล้วล่ะก็มีเยอะอยู่นะครับอ่าตามนี้นะครับนักฆ่าในตำนานซากาโมโตะทาโร่นะครับอ่าก็ตามนี้นะครับก็ได้มาช่วยรุ่นน้องเสร็จปุ๊บไอ้รุ่นน้องเนี่ยมันก็เลือกที่จะมาติดตามไอ้คุณซากาโมโตะนะครับโดยการมาเป็นพนักงานเช่นเดียวกับไอ้ซากาโมโตะ <laughs> เรียกได้ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยจากนักฆ่ากลายมาเป็นพนักงานขายของซะงั้นนะครับเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำดีนะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนเหตุผลนะครับที่ไอ้ซากาโมโตะเนี่ยมันเลือกที่จะไม่ฆ่าคนและไม่กลับไปเป็นนักฆ่าเนี่ยนั่นก็เพราะว่าคนนี้ครับอ่าภรรยาของซากาโมโตะนะครับซากาโมโตะอาโออินะครับเพราะว่าไอ้เมียของไอ้ซากาโมโตะเนี่ยแหละครับมันขอไว้นะครับว่าไม่อยากให้ไอ้ซากาโมโตะเนี่ยไปเป็นนักฆ่าอีกหรือว่าไปฆ่าคนนะครับอ่ะง่ายๆก็คือไอ้ซากาโมโตะมันกลัวเมียนั่นแหละนะครับเหตุเกิดเพราะกลัวเมียนะครับโอ้โหบารมีความเป็นนักฆ่าในอดีตจบลงเพราะว่ากลัวเมีย <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเกี่ยวกับองค์กรอื่นๆที่แบบเป็นคู่อริของไอ้ซากาโมโตะเนี่ยมันก็มาเอาคืนถูกไหมฮะแต่มันก็ได้ทำการแบบลักพาตัวคนในครอบครัวของไอ้ซากาโมโตะไปซากาโมโตะมันก็ต้องไปช่วยเหลือนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันมีเหตุผลดีเหมือนกันนะน้ำดีเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าเออผันตัวครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจากที่เคยเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมแบบฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้ทีอะไรแบบนั้นนะครับแต่พอผันตัวมาเป็นแบบเหมือนพ่อคนมาเป็นแบบผู้นำครอบครัวอะไรแบบนั้นนะครับเขาก็เลยใช้ skill ในทางที่ผิดเนี่ยให้กลายมาเป็นในทางที่ถูกโดยการใช้ skill ฆ่าคนเนี่ยมาเพื่อปกป้องครอบครัวตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับเออมันถือว่าเนื้อเรื่องนี้ก็ถือว่ามันมีอะไรที่แฝงเยอะเหมือนกันนะเรื่องนี้ผมอ่านไปก็ตอนแรกนึกว่าจะกาวแต่มันก็ไม่ค่อยกาวเท่าไหร่นะมันก็อ่านได้แบบเออเพลิดเพลินแล้วก็สนุกน่าติดตามต่อดีนะครับอ่ะเนื้อเรื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ไอ ภรรยาของไอซากาโมโตะก็โดนลักพาตัวนะครับเออแล้วก็ไอซากาโมโตะเนี่ยมันก็มาช่วยเหลือนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันพอร์ตเรื่องผมจะเล่าแค่นี้นะครับผมจะไม่เล่าอะไรเยอะนะครับก็อยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันเอานะครับเพื่อเป็นการอุดหนุนลิขสิทธิ์แท้นะครับมันจะได้ทำให้เขาเนี่ยได้ทำการออกเล่มสองมาไวๆนะครับก็เนื้อเรื่องก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่พระเอกเป็นนักฆ่าแล้วก็ผันตัวมาเป็นแบบผู้นำครอบครัวอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็มันจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายจากภัยจากทางนู้นทางนี้มีคู่อริเก่ามาเอาคืนอะไรแบบนั้นมันก็ต้องใช้ skill นักฆ่าเนี่ยเพื่อปกป้องครอบครัวนะครับตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยผมไปนึกถึงเรื่องหนึ่งเลยนะที่มันแบบมีพล็อตเรื่องคล้ายกันนั่นก็คือพ่อบ้านสุดเก๋านะครับที่พระเอกเนี่ยมันจะเป็นยากุซ่ามีอิทธิพลมีอำนาจอะไรแบบนั้นนะครับแต่พอแต่งงานมีลูกมีเมียมีครอบครัวอะไรแบบนั้นนะครับมันก็ทำให้แบบให้ตัวเองจากที่ตัวเองเป็นยากุซ่าถูกไหมฮะมันก็จะกลายเป็นพ่อบ้านแบบโอ้โห แบบแบบเกาๆเลยอะ <laughs> เรื่องนี้ก็เช่นกันครับมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรแบบนั้นในสายอาชีพที่ตัวเองเคยทำในอดีตนะครับอ่ะในเรื่องก็จะมีประมาณนี้ผมก็คงจะไม่ได้เล่าอะไรมากแต่โดยรวมคือสนุกและน่าติดตามต่อคือเอาจริงๆในเรื่องเนี่ยมันมีจุดพีคมีอะไรหลายๆอย่างนะครับหักมุมมั่งก็มีนะครับแต่โดยรวมคือมันจะเน้นไปในทางของเฮฮาแนว comedy อะไรแบบนี้ขายขำมากกว่าที่จะเอาเนื้อเรื่องแบบจริงจังนะครับแต่เอาจริงๆเรื่องนี้นะครับมันก็ผสมผสานหลายแนวนะครับก็ไม่ได้มีแค่แนวแอคชั่นอย่างเดียวนะครับมีแนว comedy มีแนวแบบกาวแนวชีวิตประจำวันมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมก็คือมันก็เป็นหลักสูตรของ Shonenjump ครับที่จะต้องขายในแนวนี้นะครับแนวที่แบบจะต้องมีจุดมุ่งหมายอย่างนู้นอย่างนี้อะไรแบบนั้นนะครับก็ feel เนี่ยผมจะให้ความรู้สึกกับพ่อบ้านสุดเก๋าผสมกับเรื่อง Spy X Family เลยนะครับประมาณนั้นนะครับแนวแนวครอบครัวอะไรแบบนั้นนะครับอ่าก็เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับคะแนนความสนุกเนี่ยผมให้สักประมาณแปดเต็มสิบเลยนะครับคือสนุกแล้วก็น่าติดตามต่อแล้วก็ตัวละครดีไซน์ออกมาได้ถือว่าเท่นะครับแล้วก็ผมชอบมากเลยนะคือพระเอกสไตล์แบบลุงอ้วนๆแบบเนี้ย คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบพระเอกที่หล่อหุ่นดีหรือว่าแบบเออมีความโหดมีความเท่อะไรแบบเนี้ยคือมันก็แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองอะครับผมชอบเลยนะครับพระเอกหน้านิ่งๆแล้วก็แบบไม่ต้องหล่อไม่ต้องอะไรมากแล้วก็แต่มีความเทพในตัวอย่างเงี้ยคือผมชอบนะครับก็เลยทำให้ผมอะรู้สึกว่าซากาโมโตะคุงเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ผมหลายๆด้านเลยเหมือนกันนะในสำหรับเนื้อเรื่องแล้วก็การออกแบบ character นะครับอ่ะส่วนเรื่องลายเส้นเนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบเลยลายเส้นสวยนะครับแล้วก็เรื่องเอ่ออะไรดีจะพูดถึงเรื่องการแปลแล้วกันก็การแปลนี่ก็ให้สิบเต็มสิบไปเพราะว่าแปลดีนะครับ Luckpim เขาก็จะมีคุณสมบัติเรื่องการแปลด้วยก็ให้เครดิตเข้าไปนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะตามเนี่ยก็ไปตามกันได้ที่ MangaQube นะครับหลังๆมาเขาก็ส่งเร็วขึ้นแล้วนะแต่สำหรับร้านค้าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะขายสิ้นเดือนนะครับสำหรับซากาโมโตะคุงนะฮะก็แนะนำนะครับไปซื้อได้ในราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็มันจะมีฉบับของเคลียร์ไฟล์ที่มันแถมแฟ้มมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็ถ้าใครที่อยากสะสมก็สามารถซื้อแบบนั้นได้นะครับแต่โดยรวมคือถ้าเน้นอ่านก็เอาเก้าสิบห้าบาทก็พอแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ SAKAMOTO Days นะครับถือว่าใช้ได้นะครับหนึ่งวันของซากาโมโตะคุงก็จะมีประมาณนี้นะครับนักฆ่าซากาโมโตะคุงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เป็นคลิปอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน